OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะเกมเดตมาแล้วนะครับผมเช็คอีเวนต์ก่อนแล้วกัน เช็คอีเวนต์ก่อนละกัน อีเวนต์แจกทำปกติเนี่ยแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสองมาว่ะ มาสองว่ะ อันนี้50ทองไหม จีลีกน่าจะใช่50ทองนะ อันนี้เหรอ อิตาลี50ทองป่ะวะ50ทองไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็แสดงว่าแค่50ทองเท่านั้น อันนี้มันไม่ได้แจกอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้แจกทองอยู่แล้วนะ โอเค50ทองนะครับผมจากJapan นะครับผมนะ Japan J League นะจาก J League โอเค อีเวนต์แจกทองก็เหมือนเดิมนะ อีเวนต์แจกทองก็เหมือนเดิม มีอะไรอีกไหม Extra Level Up Campaign แจกถ้าเป็น Special Login เนี่ยจะแจก Position นะ จะแจก Position ส่วน XP คูณ3เนี่ยจะอยู่ตามอีเวนต์นะอยู่ตามอีเวนต์นะครับผม อตาลันตานะครับผม Winner Campaign ก็แจกนักเตะอตาลันตาแหละ แต่ผมดูแล้วมันไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ คือ stat มันไม่ได้เยอะนะเพราะ stat พวก overall มันไม่ได้เยอะนะครับผม แต่ก็เป็นแชมป์อ่ะนะเอามาสักหน่อยโคนามิเจลีกนะครับผมเจลีกเป็น Showtime นะ เป็น Showtime มี skill ยิงว่ะ skill ยิงแบบ Showtime สมัยก่อนอ่ะตัวเนี้ยนะ skill ยิงค่อนข้างเจียมแต่ overall มันก็ไม่ได้เยอะอยู่ดีนะครับผม คนไม่น่าเปิดกันนะ ฟีเจอร์เขียวนำทัพโดยบรูโน่นะฮะบรูโน่อีเวนต์ทองลดราคาก็เหลืออีกประมาณ 6 วัน โอเค เปิดฟรีฟีเจอร์เขียวกันดีกว่านะครับผม เปิดฟรีฟีเจอร์เขียวจะได้ไหมนะบรูโน่โทนี่โครสแล้วก็จะมีก็อเล็กซานโดรที่เป็นกองหลังของยูเวนตุสนะครับผมนิโควิลเลียมก็ดี สเตเกนก็ได้นูโน่เมนเดสก็โอเคเอ้ย ชุดนี้เจียมเยอะอยู่นะเจียมเยอะอยู่นะ มาคอส ยอเรนเต้ อิคาดี้ ชิรู เฮ้ย นะ ทีมใหญ่มาเพียบเลยว่ะ ทีมใหญ่มาเพียบเลยว่ะ แต่ตัวหลักที่ต้องการก็คือบรูโน่กับโทนี่ครูสสองคนนะบรูโน่กับโทนี่ครูสสองคน บรูโน่เนี่ยกองหน้าปะอุ้ย บรูโน่ยืนหน้าว่ะ เป็น deep นะครับผม เป็น deep ยืนกลางได้ นะเป็น deep เหรอจ่ายบอลส่งสั้น นะจ่ายบอลส่งสั้นหาช่องดี เปิดบอลดี ความโค้งดีนะครับผม ความโค้งดี พลังการยิงดี เป็นกองหน้านะกองหน้าสไตล์ deep เป็นกองหน้าสายพักบอลอ่ะก็คล้ายๆตัวสร้างสรรค์เกมมาแหละนะ skill ก็ไทยบอลทะลุช่องโอ้ยเจียม นะบรูโน่กองหน้าว่ะบรูโน่กองหน้าว่ะโอเค ไปของฟรีได้ใครอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ของฟรีจะได้ใครอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน จะได้ใครอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะ ถ้าเป็นตัว booster เลยก็ดีนะครับผม ถ้าเป็นตัว booster เลยก็ดี อู้เห็นเสื้อขาวเฮ้ย booster นะอเล็กซานโดรของยูเวนตุสแต่ก่อนเล่นแบ็กซ้ายนะ เล่นแบ็กซ้ายอเล็กซานโดรโอ้ไม่ได้สูงมากนะครับผมแต่ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับผมน่าจะเล่นได้อยู่โอเค ไปต่อ ID ที่2นะครับผมไปฮะ โอเค ID ที่2 ID ที่2รับ เนี่ยอาตาลันต้าเปิดฟรีนะเนี่ย นะอาตาลันต้าเปิดฟรีนะเนี่ย โอเค โอเคหมดละโอเค ถ้าเปิดไม่ได้ตัวจริงๆก็ต้องล่านะครับผม ID เนี้ยจริงๆ ID ที่อยู่ในเครื่อง Android นะแต่พอเอามาเล่นใน iOS ปุ๊บ ทองหาย ทองไม่ตามมาด้วยนะครับผมทองไม่ตามมาด้วยนะ โอเคไป โทนี่โครสหรือไม่ก็บรูโน่เฟอร์นันเดสเท่านั้น ที่ต้องการนะ โทนี่โครสก็ดีบรูโน่ก็ดีนะครับผมโทนี่โครสเวอร์ชันนี้น่าจะ100นะ เทียบกับตัวที่อยู่ในแพ็ก Epic น่าจะได้เอ๊ะ โอ้ยคดีว่ะ แต่เป็นลีกที่ เป็นตัวที่อยู่ในลีกที่เล่นอีเวนต์ได้ค่อนข้างบ่อยนะสำหรับลีกตุรกีนะ โอเคไม่แย่ไม่แย่ถือว่าคุ้มค่านะแต่ ตัวที่อยากได้มันยังไม่มานะครับผมตัวที่อยากได้มันยังไม่มานะฮะทำไงอะทีเนี้ย ทำไงอะรับทองดิ รับทองดิครับผมของฟรีหมดแล้วนะก็ต้องเสียเงินรับทองก่อน มีเท่าไหร่วะเนี่ยต้องนับก่อนวะ มีเท่าไหร่50 50 100มีแค่100ทอง มีแค่100ทองว่ะ นะจะได้ไหมล่ะ100ทองเอง ไปครับผมนะ100ทองก็พอได้ลุ้น100ทองก็พอได้ลุ้น นะ ผมไม่อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไง นะครับผม ไม่ใช่หรอกตัว login หมดสิ้นเดือนแล้วนะตัว login หมด โอเคไป100ทอง100ทองจะได้ใครนะ ถ้าเป็นโทนี่โครสหรือบรูโน่ก็ถือว่าจะดีมากเลยนะโคนามิ มันจะดีมากๆเลยนะ ไม่ใช่ว่ะเสื้อแดงก็จริงแต่ไม่ใช่บรูโน่นะเป็นชิรูนะ เป็นโอลิเวียชิรูนะครับผมกองหน้าโห นะครับผม93ชิรู เป็นสายโหม่งนะฮะ ชิรูเป็นสายโหม่งอยู่แล้ว สายโหม่งเหรอ เดี๋ยวนี้เปิดโหม่งมันไม่ค่อยโกงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ แต่ก่อนเนี่ยโคตรโกงเลย นะดูดิพลังการยิงกระโดดแข็งแกร่งโคตรดีอะชิดูโอเคไอดีนี้มันไปต่อดีต่อไปนะครับผมไปฮะ โอเค รับทองก่อน นะ รับทองก่อนไอดีนี้มี50 50ปะ50 100 150 200รับหมดหรือเปล่า ก็ต้องหมดแหละเอาจริงนะ200ไม่พอด้วยซ้ำ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าต้องไปนอกรอบอีกนะจริง นะต้องไปนอกรอบ โทนี่โครสไม่มาเลยวะ แม่ โทนี่โครสบรูโน่2ครั้งนะครับผมไป2ครั้งขอตึงๆส่งตัว booster มา ขอตึงๆนะครับผม ขอตึงๆอะ มันดูจืดๆนะ มันดูจืดๆแต่มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะเฮ้ยเสื้อแดง อู้สเปนว่ะ นิโควิลเลียม นะแต่เป็นตัวที่วิ่งเร็วนะนิโควิลเลียมเนี่ย นะวิ่งเร็วแบบ speed โคตรจัด นะครับผม speed โคตรจัด นะโอเค โอ้แต่เสื้อแดงเยอะจังวะ นะฮะ ชิรูเสื้อแดงวิลเลียมเสื้อแดงบรูโน่เสื้อแดงแต่มันไม่ตกที่บรูโน่อะดิ นะฮะ รอบนี้เสื้อแดงเอ้ย สว่างจ้ามาเลยวะ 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 อ่ะแดงแล้ว แดงแดงแล้วไปสเปนนะครับผมโอ้โหมาคอสยอเรนเต้โอ้ชุดนี้แดงเยอะว่ะ นะชุดนี้เสื้อแดงเยอะว่ะและไม่ได้บรูโน่ด้วยนะและหมดแล้วผมมีแค่นี้จริงๆอ่ะเพราะว่า มันอยู่ในเครื่อง iPhone อะนะเครื่อง iOS อะนะนะครับผม ID นี้มันอยู่ใน Android ไงนะ ID iOS ไปอยู่ใน Android ID Android มันอยู่ใน iOS สลับกันไปสลับกันมานะครับผม ยอเรนเต้ว่ะ นะเป็นปีกขวาโอ้อาทิตย์นี้ไม่สมหวังเลยวะ นะต้องไปเปิดนะอุ้ย ยอเรนเต้แม่งได้หลายตำแหน่งนะ ต้องไปเปิดเล่นนอกรอบว่ะ ยอเรนเต้เหรอ ก็ได้ความเร็ว นะได้ความเร็วและ stamina โอเคนะครับผมก็ถือว่า หมดแหละ อาทิตย์นี้คือ ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะครับปกติเนี่ยผมจะได้ทุกตัวจริงเปิด 4 ID อย่างน้อยมี1 ID ที่แบบได้ตัวที่ดีที่สุดนะครับผมอันนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคไม่ได้อะไรนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.